มีถ้อยคำปรากฏในพระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบสอง ว่าด้วยเรื่อง การแก้กิเลสแต่ละตัวแต่ละตัวเนี่ย มีอยู่ตอนหนึ่งพระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า จง ใช้จิตเมตตาล้างพยาบาท คือหมายความว่าถ้าเกิดอารมณ์พยาบาทขึ้นในจิตเนี่ยให้ใช้เมตตาเป็นตัวชำระชะล้าง และ ข้อที่สอง ถ้าเกิดจิตวิหิงสาจิตเบียดเบียนเนี่ยให้ใช้กรุณา กรุณาจิตสะอาดล้างวิหิงสา กรุณาเนี่ยเหนือกว่าเมตตาตรงไหนรู้ไหมพี่น้อง กรุณาเนี่ยเป็น outside แต่เมตตาเนี่ยเป็น inside เมตตาเนี่ยมันเป็นประโยชน์ตนแต่กรุณาเนี่ยเป็นประโยชน์ท่าน คือถ้าเราสามารถทำให้เมตตาเนี่ยขับเคลื่อนออกมาเป็นกรุณาเนี่ย จะล้างวิหิงสา ล้างจิตเบียดเบียนได้ ถ้ามีแต่เมตตาเนี่ยไม่ขับเคลื่อนออกมาเป็นกรุณาเนี่ย กรุณาเนี่ยก็ท่านเคยอธิบายว่ามันมีการณะ มันมีการกระทำ อยู่ใน นั่นแหละคือกรุณา เพราะฉะนั้นจงใช้จิตเมตตา ล้างพยาบาท กรุณาจิตสะอาดล้างวิหิงสา เห็นเขาดี ทนไม่ได้ใช้ ใช้อะไรนะ เห็นเขาดีทนไม่ได้ใช้ มุทิตา คือพลอยยินดีต่อความดีของมนุษย์ พลอยยินดีต่อความดีของมนุษย์ ถ้าขัดใจ คือปฏิฆะใช้อะไร ถ้าขัดใจใช้ อุเบกขาเป็นอารมณ์ โปรดสังเกตนะนี่คือเมตตากรุณามุทิตาและ อุเบกขา เมตตาจัดการกับพยาบาท กรุณาจัดการกับ วิหิงสา มุทิตา จัดการกับริษยา และอุเบกขาจัดการกับปฏิฆะ ดังที่มีปรากฏในพระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบสองอังคุตตรนิกายปัญจกนิบาต เกิดราคะบรรลุด้วยอสุภะ หมายความว่าไงวิธีแก้ราคะเนี่ยต้องแก้ด้วยอสุภะ